กำลังเป็นที่พูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ พี ดิดดี้ ที่ถูกจับกุมในข้อหาค้ามนุษย์ มันกลายเป็นข่าวฉาวทั่วทั้งวงการฮอลลีวูด ทุกคนเองอาจจะได้ฟังหรือผ่านตากันมาบ้างแล้ว คดีนี้มีคนดังมากมายเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น Jay-Z Beyonce Leonardo DiCaprio หรือกระทั่งชื่อของ Taylor Swift นะครับ ก็เคยถูกเชิญไปปาร์ตี้สุดอื้อฉาวของ Diddy มาแล้ว เขาเป็นคนชวนคนดังต่างๆ มาร่วมงานปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า White Party หรือปาร์ตี้ชุดขาวนั่นเองครับ โดยทุกคนก็จะแต่งตัวเป็นธีมเดียวกัน มันถึงได้ชื่อว่า White Party แต่ White Party เนี่ยมันกลับซ่อนมุมมืดเอาไว้ ในปาร์ตี้นั้นนะครับจะมีโซนที่เรียกว่า Freak Off Party เป็นปาร์ตี้ที่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือการมีเพศสัมพันธ์กัน ซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่ารายชื่อ Jay-Z Beyonce Leonardo DiCaprio หรือ Taylor Swift จะต้องเข้าร่วมงาน Freak Out Party นะครับ พวกเขาอาจจะเข้าร่วมงานแค่ White Party เท่านั้นเอง มันทำให้เหล่าแฟนคลับของศิลปินต่างๆ ออกมาถกเถียงกันถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น โดย White Party จะถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี มันถูกจัดครั้งแรกในวันที่ เจ็ด กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งตรงกับวันแรงงานของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ มันถูกจัดเรื่อยมาจนมาถึงปี สองพันเก้า แม้ตอนดิดดี้จะไม่ได้จัดงาน White Party ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ แต่มันก็มีการแอบจัดงานปาร์ตี้นะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ และหนึ่งในรายชื่อแขกนะครับที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดกลับกลายเป็นชื่อของซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง ที่เพิ่งกลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงอย่าง Justin Bieber ที่ขณะนั้นมีการเปิดเผยและก็คาดการณ์ไว้ว่า Justin Bieber เขาเพิ่งเข้าวงการและมีอายุได้ประมาณ สิบห้า ปีเท่านั้น ที่เข้าร่วมงานปาร์ตี้ในครั้งนั้นครับ มันเกิดการถกเถียงกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็กลายเป็นดราม่าร้อน บางข่าวนะครับมีการคาดการณ์ว่าตัวของ Justin Bieber อาจจะโดน Diddy เนี่ยล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า วันนี้ครับผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วจะมาพูดคุยกัน โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักเรามาปูพื้นฐานกันก่อน พี ดิดดี้ หรือชอนคอม เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งเก้าหกเก้า นะครับ ปัจจุบันเขาจะมีอายุ ห้าสิบห้า ปี โดยตัวของดิดดี้เนี่ยมีลูกทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน กับภรรยาคนแรก สี่ คน ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต แล้วก็กับภรรยาอื่นๆนะครับ อีก สาม คนด้วยกัน โดยก่อนหน้านี้ตัวของดิดดี้นะครับ รู้จักกันในชื่อว่า พัฟ ดิดดี้ และต่อมาก็เปลี่ยนเป็นชื่อ พี ดิดดี้ กระทั่งนี้ครับ เหลือแค่คำว่า ดิดดี้ เขาเป็นทั้งแรปเปอร์ โปรดิวเซอร์ และเจ้าของค่ายเพลง ซึ่งหนึ่งในค่ายเพลงที่เขาเป็นเจ้าของก็คือ Bad Boy Records ครับ ค่ายเพลงที่บิ๊กกี้เคยอยู่สมัยยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ตัวของดิดดี้เนี่ยเคยตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในการเสียชีวิตของทูพักว่าเขานี่แหละเป็นคนจ้างคนไปยิงทูพักครับ จนถึงขนาดที่ Eminem นะเคยทำเพลงด่าดิดดี้มาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีบนเส้นทางสายอาชีพของเขาเอง
Hits the day Diddy admits that he put the hit out that got Pac killed. Ah?
โดยเรื่องราวทุกอย่างก่อนที่จะนำไปสู่การจับกุมตัวของดิดดี้มันเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม เมื่ออดีตแฟนของดิดดี้แคสซีนะครับได้ทำการยื่นฟ้องว่าตัวเธอถูกดิดดี้ล่วงละเมิดทางเพศและทำร้ายร่างกายเธอระหว่างที่เขาคบหากัน แคสซี่นะครับเปิดเผยว่าดิดดี้บังคับให้เธอเข้าร่วมปาร์ตี้ที่มีชื่อว่า Freak Off โดยให้เธอมีเซ็กกับผู้ชายคนอื่นที่ถูกจ้างมาและตัวของดิดดี้เองก็นั่งดูครับ โดยที่นั่งดูแฟนของตัวเองเนี่ยกำลังมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่ถูกจ้างมา เหตุการณ์การละเมิดนี้ครับมันกินเวลายาวนานมากถึง สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับที่เริ่มคบหากันจนกระทั่งแคสซี่เลิกกับดิดดี้ในปี สองพันสิบแปด และแน่นอนครับตัวของดิดดี้เองก็ได้ทำการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่มันก็ได้มีการเปิดเผยนะครับคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมที่พวกเขาได้ไปพักในปี สองพันสิบหก มันแสดงให้เห็นถึงว่าดิดดี้ได้ทำร้ายร่างกายแคสซี่ภายในโรงแรมนั้น ตัวของเขาเองพยายามไล่ตามแคสซี่ไปตามทางเดิน ก่อนที่จะทำร้ายเธอในลิฟต์ จากนั้นเขาก็พยายามลากเธอกลับไปที่ห้องพักของโรงแรม ต่อมาในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ดอนริชาร์ด อดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับในสังกัดของดิดดี้ได้ทำการยื่นฟ้องเขาจากการที่เธอก็ตกเป็นเหยื่อการล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วเธอเองก็ยืนยันว่าเธอเคยเห็นแคสซี่โดนทำร้ายร่างกาย ดอนริชาร์ดนะครับได้เล่าว่าดิดดี้ทำอะไรบ้างกับเธอ โดยเขาได้ทำการลูบคลำทำร้ายร่างกาย และก็กักขังหน่วงเหนี่ยวตัวเธอครับ โดยตัวของดิดดี้พยายามที่จะมาคุกคามชีวิตของเธอ เมื่อตัวเธอเองพยายามจะเข้าไปแทรกแซงเพื่อที่จะปกป้องแคสซี่จากการโดนทำร้าย แต่มันกลับกลายเป็นว่าตัวเธอเองก็โดนทำร้ายร่างกายโดยเช่นเดียวกัน จนกระทั่งมันนำมาสู่การจับกุมนะครับ จากเรื่องราวทั้งหมดในวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาถูกจับกุมตัวในโรงแรมแห่งหนึ่งในนิวยอร์กเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานี่เอง จนทำให้ดิดดี้ต้องไปอยู่ในเรือนจำและถูกตั้งข้อหาค้ามนุษย์ แม้ว่าทนายความของดิดดี้จะพยายามยื่นเงินประกันตัวเป็นมูลค่าสูงมากถึง ห้าสิบ ล้านเหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท แต่ทางศาลเองก็ไม่ได้ให้ประกันตัวดิดดี้ ดูเหมือนเรื่องราวทุกอย่างนะครับจะจบลงเพียงแค่นี้ แต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะชาวเน็ตนะครับมีการขุดคุย เรื่องปาร์ตี้อื้อฉาวนี้ มันเจออะไรหลายๆอย่างที่มันดำมืดซ่อนอยู่ และอาจจะมีศิลปินชื่อดังหลายคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ ตัวของดิดดี้เปรียบเสมือนขาใหญ่ในวงการฮิปฮอปนะครับ โดยอำนาจและก็เงินของเขา การที่จะผลักศิลปินหน้าใหม่ หรือใครก็ตามที่อยากดัง มันจึงเป็นเรื่องง่ายมาก ทำให้เขาได้โคจรมาพบกับศิลปินหน้าใหม่ ที่เพิ่งมีชื่อเสียงในวงการในช่วงระยะเวลาประมาณปี สองพันเก้า นะครับ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ Justin Bieber Diddy นะครับเข้ามาในบทบาทของพี่เลี้ยง ที่คอยแนะนำเรื่องราวต่างๆ ให้กับ Justin Bieber ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลง คอยเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำในการเริ่มต้นอาชีพด้านดนตรีของตัว Justin Bieber ทำให้พวกเขาทั้งคู่นะครับระหว่าง Justin Bieber และก็ Diddy มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกัน ในช่วงปี สองพันสิบ Diddy มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับ Justin นั่นก็คือ Lamborghini สีขาวสุดหรูครับ มันเป็นการฉลองครบรอบวันเกิด สิบหก ปีของตัว Justin Bieber เอง มันเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันดีระหว่างพวกเขาทั้งสองคน และด้วยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันของพวกเขาทั้งคู่ มันนำไปสู่เหตุการณ์ที่ Justin Bieber ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ส่วนตัวที่จัดขึ้นโดย Diddy และในช่วงเวลานั้นเอง สื่อมวลชนต่างก็เริ่มให้ความสนใจระหว่างความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคน ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เราอาจจะมองได้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ปกติที่ผู้ชายจะปาร์ตี้กัน แต่เมื่อดิดดี้ถูกแฉและก็ถูกจับ พอเรามองย้อนกลับไปในขณะนั้นนะครับ เราจะเห็นภาพของดิดดี้ชายที่มีอายุเกือบ ห้าสิบ ปี และก็ Justin Bieber ที่อายุยังถือว่าเป็นเยาวชน ยังไม่บรรลุนิติภาวะ จะมีความสนิทสนมที่มันมากกว่าปกติ จะเห็นได้จากรูปภาพนะครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดของพวกเขาทั้งคู่ โดยตัวของดิดดี้เอง มักจะโอบกอด แล้วก็ใกล้ชิดตัวของ Justin แม้จะมองในว่าตัวของดิดดี้จะเป็นผู้ปูทางการเป็นศิลปินของ Justin Bieber ก็ตาม แต่การแตะเนื้อต้องตัวเด็กผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าตัวเองมากกว่าหลายสิบปีเนี่ย มันช่างเป็นภาพที่ดูแปลกๆไปสักหน่อยว่าไหมครับ มันมีการรายงานว่าในงานปาร์ตี้ส่วนตัวของดิดดี้ที่มันถูกจัดขึ้นมา มันถูกจัดขึ้นสำหรับเหล่าคนดังในวงการบันเทิงเท่านั้นครับ Justin Bieber ได้เข้าร่วมมาในช่วงที่เขายังเด็กมาก แม้จะไม่มีการยืนยันนะครับ แต่ชาวเน็ตก็คาดการณ์ว่า Justin อาจจะเข้าร่วมปาร์ตี้ตั้งแต่ที่อายุของ Justin ได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะครับ มันยังมีคาดการณ์ว่าอาจจะมีเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็เรื่องเพศ รวมไปถึงยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย เหตุการณ์นี้มันสร้างความกังวลให้กับเหล่าแฟนคลับอย่างมาก เนื่องจาก justin ในขณะนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะครับ เขายังเป็นแค่เด็กที่ต้องได้รับความดูแลและก็คอยชี้นำ จนตัวของดิดดี้นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าการชวน justin Bieber เข้าร่วมงานปาร์ตี้ในลักษณะนี้ อาจจะเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้กับนักร้องหนุ่มคนนี้ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา มันก็จะเกิดข่าวลือต่างๆตามมามากมาย ว่าตัวของดิดดี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ justin Bieber เพื่อเป็นการแลกกับเส้นทางในวงการที่มันราบรื่น โดยอาศัยบารมีของดิดดี้คอยเป็นส่วนช่วยเหลือในวงการ หลังจากมีข่าวลือนะครับว่า justin Bieber ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ของดิดดี้และได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของเหล่าคนดังที่มันเต็มไปด้วยปาร์ตี้เหล้าและก็ยา พฤติกรรมของ justin Bieber นะครับมันก็เริ่มเปลี่ยนไปในสายตาของแฟนเพลง จากนักร้องหนุ่มที่มีภาพลักษณ์ใสซื่อกลายเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่มีปัญหา ทั้งการถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ โดยในช่วงเวลานั้นนะครับ ถ้าใครที่ติดตาม justin Bieber มาตั้งแต่เพิ่งเข้าวงการ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงเวลาประมาณปี สองพันสิบสาม justin Bieber ได้ก่อวีรกรรมเอาไว้มากมาย เขาเปลี่ยนไปแทบจะเป็นคนละคนเลยครับ เขาเริ่มสักลาย เขาเริ่มทำพฤติกรรมที่มันแย่ๆกับแฟนคลับ ทั้งการถ่มน้ำลายใส่แฟนคลับนะครับ หรือกระทั่งการปัดไมค์นักข่าว ขณะที่ตัวเขาเองมาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย ช่วงเวลานั้นมันเกิดกระแสต่อต้าน justin Bieber อย่างหนัก จากพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยครับ ทำให้หลายคนมองว่าพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปของ justin Bieber เป็นผลมาจากอิทธิพลของดิดดี้ครับ จากการที่พา justin Bieber เข้าไปสู่โลกของปาร์ตี้ก็คนดัง และนี่เองเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ justin ประสบปัญหาในช่วงวัยรุ่น จากกัวไลท์นักแต่งเพลงและนักร้องชาวอเมริกันออกมาเปิดเผยว่าดิดดี้พยายามจะควบคุม justin Bieber ก่อนที่สุดท้ายนะครับตัวของดิดดี้จะตัดสินใจส่งไม้ต่อให้กับอัชเชอร์เป็นคนดูแลต่อ นอกจากนี้ตัวของจากัวไลท์ยังออกมาแฉ justin Bieber จากคลิปเก่าที่อ้างว่าตัวของ justin นะครับได้ไปทำ oral sex ให้กับโอเดลเบคแฮมในงานปาร์ตี้ไนท์คลับที่ไมอามี่ในช่วงเวลาประมาณปี สองพันสิบเจ็ด โดยในคลิปมันอาจจะดูไม่ชัดนักนะครับ ซึ่งสื่อหลายสำนักก็พยายามจะเล่นข่าวว่า justin กำลังทำอะไรอยู่ข้างล่าง ก่อนจะเห็นกล้องแล้วก็รีบลุกขึ้นมา แต่บางคนที่ดูคลิปนะครับก็ได้บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างนั้น ตัวของ justin ไม่ได้กำลังทำ oral sex ให้ แต่เหตุการณ์นั้นคือดิดดี้กำลังยื่นเหล้าให้ justin คุกเข่าดื่ม มันไม่ใช่การทำอะไรอย่างว่าครับ ซึ่งมันก็สามารถตีความไปได้หลายทาง เพราะเนื่องด้วยคุณภาพวิดีโอที่มันไม่ชัดนะครับ และเราแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย มันเลยกลายเป็นแค่การคาดเดาแล้วก็ใส่สีตีไข่ของนักข่าวแล้วก็ชาวเน็ตเท่านั้นเอง ตัวของจากัวไลยังแฉต่ออีกทีนะครับว่าดิดดี้เอา sex tape กับคนดังตั้งแต่ Justin Bieber คริสบราวน์ ริฮันน่า นิกกี้มินาจและแม้กระทั่งเด็กไปขายให้กับตลาดมืดครับ โดยได้รับเงินมาหลายหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งการที่กรณีของจากัวไล ออกมาพูดอะไรอย่างนี้ อาจจะต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะสิ่งที่เธอพูดมันก็ไม่ได้มีหลักฐาน หรือพยานอะไรที่มันแน่ชัด ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นจริง ทางด้านพ่อและแม่ของ justin ก็ถูกโจมตีอย่างหนัก ถึงการปล่อยให้ตัวของ justin Bieber ไปอยู่กับ Diddy ได้ยังไง ทั้งๆที่ตัวของ Justin Bieber ในขณะนั้นยังเป็นแค่เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ มันอาจจะมองได้หลายแง่มุมนะครับ ว่าตัวของพ่อแม่ justin เองอาจจะไม่รู้นิสัย Diddy ว่าเขามีรสนิยมแบบนี้ แล้วก็มีนิสัยแบบนี้ ถ้าพวกเขารู้ ผมเชื่อเลยว่าพ่อและแม่ของ Justin Bieber อาจจะไม่ยอมปล่อยให้ justin ไปอยู่กับคนอย่าง Diddy อย่างแน่นอนครับ และนอกจากนี้ช่วงเวลานั้น มันจะเป็นช่วงที่ Justin Bieber เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆ พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะมีคนที่ใส่หน้ากากทำดี เพื่อเข้าหาลูกชายของพวกเขา โดยที่จะหวังผลประโยชน์อะไรอยู่หรือเปล่า ปัจจุบันถึงแม้ว่าตัวของ Justin Bieber อาจจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เพราะเจ้าตัวเองก็เพิ่งกลายเป็นคุณพ่อมือใหม่ ที่โฟกัสเป็นเรื่องราวของครอบครัว แต่จากข่าวที่มันสะเทือนไปทั้งวงการขนาดนี้ ก็ต้องมาติดตามดูกันต่อครับ ว่าตัวของ Justin Bieber จะออกมาพูดอะไร หรือมีปฏิกิริยาอะไรจากข่าวที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า Diddy อยู่ในวงการมากว่า สามสิบ ปี เขาขึ้นชื่อว่าเป็นทั้งเจ้าพ่อข่าวฉาว และเจ้าพ่อปาร์ตี้ และมันยังมีคนดังหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในครั้งนี้ ดังนั้นจากประเด็น Freak Out Party มันทำให้คนดังหลายคนมีเอี่ยวแล้วก็โดนสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดหรือไม่ Kanye West เคยออกมาพูดถึง Diddy ก่อนหน้านี้หลายปี แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเขา Eminem แรปด่า Diddy มามากกว่า ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ทูพักเสียชีวิต ทุกคนก็มองว่ามันเป็นแค่เพลง ไมค์ไทสันเคยแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของ Diddy มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ตัวของ Diddy พยายามไปลวนลามที่ขาของไมค์ไทสันขณะอยู่ในรายการทีวี มาถึงตรงนี้นะครับ เราไม่รู้เลยว่าชีวิตของ Justin Bieber นั้นผ่านอะไรมาบ้าง เราอาจจะเห็นเขาแสดงท่าทีที่มันก้าวร้าว น่าหมั่นไส้ แต่ผู้ชายคนนี้กลับแบกรับสิ่งที่มันดำมืดไว้กับตัวเอง โดยที่ไม่มีใครรู้ ถึงแม้มันจะยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจน ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงแค่บางส่วน หรือเรื่องทั้งหมดอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นก็ได้ครับ แล้วอาจจะต้องมาติดตามกันต่อไป ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ก็อย่าลืมมาพูดคุยคอมเมนต์กันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ